ก็ครับสวัสดีครับวันนี้ วัน ว่างๆยามเย็นๆวันนี้เราก็จะ มาเดินตามหา กระต่ายป่า เห็นเขาว่าแถวนี้มีครับ อันนี้เป็นป่าครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่ามัน อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่ง ก็เห็นชาวบ้านแถวนี้เขาว่ามี กระต่ายป่าอาศัยอยู่ ผมก็เลย มาเดินดู ว่ามีจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ตอนแรกเราก็ต้องเดินดูขี้มันก่อน ถ้ามีกระต่าย ก็ต้องมีการกิน มีกินก็ต้องมีขี้ งั้นเราเดิน หาขี้กระต่ายกัน เผื่อจะเจอ ฝั่งนี้จะเป็นป่ามันครับ อันนี้ก็จะเป็นป่า ป่าชุมชนเขารักษาไว้ อนุรักษ์ ก็เก็บเห็ดได้ นิดหน่อย แต่ ล่าสัตว์เขาไม่ให้ล่าครับ โอ้อันนี้จะเป็นป่ามันอย่างสวยเลย การที่กระต่ายจะอยู่ก็ต้องหาขี้มัน ถ้ามีขี้กระต่ายก็แสดงว่าต้องมีตัวครับ มันก็ต้องออกมากินหญ้าบ้างแหละ ถ้ามันมี เห็นเขาว่ามี เยอะเลยแหละเขาว่าตรงเนี้ย คือจะอาศัยอยู่ตามนี้ครับ ป่ามันเนี่ย แล้วก็ตามป่า แล้วก็ออกมาจากป่า ชุมชนบ้าง ก็เลยพอดีวันนี้ว่าง ก็เลยมาเดินดูหน่อย เผื่อมันมีอย่างที่เขาว่า พอดีวันนี้เลิกงานเร็วหน่อย ก็เลยว่างครับ เขาว่ามีเยอะด้วย ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ป่ามัน สนามก็ไม่ค่อยได้ไปครับช่วงนี้ โควิดอันตราย อันตรายมาก โอ้ยหมดกัด นี่มีแตงด้วย อะไรวะ แตง ไม่รู้ใครมาปลูกไว้ น่าจะเจ้าของ ไร่เขามั้ง อันนี้จะเป็นทางเขาไร่อันนี้ก็เป็นป่ามันครับ มันยังสวยครับ สูงกว่าผมอีกผมสูง177นะครับมันสูงกว่าคนอีก นี่ครับมันยังสวยเลย ถือว่าทำได้ดีครับหญ้าก็ไม่มี อันนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับยังไม่สูง แต่ว่าอันเนี้ยบางวันก็มีไก่ป่าออกมาจากนี้ครับ ไก่ป่าออกมาเดิน ให้ดู จะลอยมา เขาว่ามีรอยกระต่ายก็ลองเดินมาดูครับ มีกระต่ายอยู่ในเนี้ยกระต่ายป่า อันนู้นก็เป็นภูเขาครับ ป่า ตามล่าหากระต่ายป่า ครับ นี่ครับว่ามีก็ลองเดินมาดู แต่ถ้าว่ามีมันก็เจอยากเพราะว่า ป่ามันเยอะครับตอนนี้ป่ามันก็จะแอบซ่อนอยู่ตามป่ามันป่า ใหญ่แต่ถ้าเขาขุดมันไปแล้วเนี่ยอาจจะเจอง่ายหน่อยอาจจะมากินตรงที่เนี้ย ที่ว่างๆเนี่ยครับ อยาก เขียวๆนี้จะเป็นป่าชุมชนครับ เก็บเห็ดได้แต่ว่า ล่าสัตว์ไม่อนุญาตครับ จับครับ นี่ครับเขาก็จะปลูกไว้ มันแถวสวยก็ปลูกไว้ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาเฝ้าอยู่ครับ นี่ครับป้าย อันนี้จะเป็นทางเข้าของเจ้าหน้าที่ ที่เขาดูแลอยู่ ห้ามจับ สัตว์ทุกชนิด ในเขตสวนป่าฝ่าฝืนปรับ 2,000 ครับ ข้างในก็จะเป็นป่า นี่ก็เป็นต้นประดู่ ต้นประดู่ ผูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นต้น ยางนา นี่ก็ปลูกครับ เนี่ยหาเห็ดก็จะหาได้แค่บริเวณนี้ครับเขตเนี้ย คือหาถึงแค่นี้ที่เป็นต้นยางนาเขาปลูกเขาก็จะไม่ให้เข้าไปข้างใน มันจะเป็นการรบกวนสัตว์ป่าครับ ก็เลยหาได้แค่นี้ ฝนตกนี่คนจะมาเก็บเต็มเลย จะมาตั้งแต่ตี 3ตี 4อ่ะ แถวเนี้ย เนี่ยก็จะเป็นป่าแบบนี้ครับ นี่มันจะมีรอยคนมาเขี่ยครับเนี่ย นี่ครับต้นยางนา สวยงาม เลิกงานเร็วเลยพาเดินชมป่าหากระต่ายป่า ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็น เขต พื้นที่ส่วนบุคคลอันนี้ต้นสะเดา สะเดาเขาปลูก เนี่ยครับถ้ามีมากินมันจะมากินแบบนี้แหละ แต่มันก็จะมีขี้มัน ขี้กระต่ายป่า นี่ครับป่าชุมชน วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆหากระต่ายป่า ตามหากระต่ายป่าขี้กระต่ายป่าแต่ไม่เจอ ท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิป ต่อไป ผมจะไปถ่ายอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ